ไม่น่าเชื่อว่า nubia Focus Pro 5G มือถือราคาเบาๆ จะเล่นเกมได้ดีขนาดนี้ เล่นเกมได้ดีแค่ไหนไปดู แม้จะใช้ชิปเซ็ตอย่าง Unisoc T760 แต่ก็แรงพอที่จะเล่นเกมได้ดี ไม่ว่าจะ ROV PUBG Arena Breakout แม้แต่ Genshin Impact ก็ยังเล่นไหว ด้วยหน้าจอ 120 Hz ขนาด 6.78 นิ้วก็ได้สีสันของเกมที่สดใส หน้าจอใหญ่เต็มตา การทัชการสัมผัส gyroscope ใช้งานได้ดี มากับลำโพงเดี่ยวที่รองรับระบบ DTS สามารถเปิดโหมดเกมและตั้งเป็นโหมดสเตอริโอได้ เสียงมีมิติ เสียงดังดีชัดเจน แบตขนาด 5,000 มิลลิแอมถือว่าอึดใช้ได้เล่นเกมได้นานหลายชั่วโมง ส่วนเรื่องความร้อนเวลาเล่นเกมหนักๆก็มีร้อนบ้าง แต่ก็ยังเอาอยู่ เรียกว่าเล่นเกมได้ดีอีกรุ่นครับสำหรับ nubia Focus Pro 5G เพื่อนๆที่สนใจก็จัดไปเลยครับในราคา 7,499 บาทเท่านั้น